สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Perkak Eiei ครับ สุนัขตัวใหญ่นั้นก็ดีครับ แต่สุนัขพันธุ์เล็กๆนั้นก็มีดีที่ไม่แพ้กัน พวกมันนั้นมีแนวโน้มที่จะมีอายุยืนกว่า สามารถอุ้มหรือว่าถือไปเหมือนตุ๊กตา และคุณนั้นสามารถนำพวกมันไปไหนมาไหนได้สะดวกกว่าครับ เพียงแค่ใส่ไว้ในกระเป๋าทั่วไป สำหรับสุนัขพันธุ์เล็ก ขนาดอาจจะไม่ใช่เรื่องสำคัญครับ แต่พวกมันนั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ความกล้าหาญ และวันนี้ทางช่องเราเลยจะพาพบกับสิบสายพันธุ์สุนัขตัวเล็กแต่ใจนั้นใหญ่ครับ หนึ่ง ชิวาว่า สุนัขที่เป็นเพื่อนเต้นให้กับเราในยามว่าง พวกมันชอบออกสเต็ปขา โดยการยืนสองขาและย่ำไปมาอยู่เสมอครับ เชื่อว่ามีช่วงอารมณ์ที่ลึกซึ้งและเข้าถึงอารมณ์ได้ดี ดังนั้นเป็นเรื่องที่ดีครับที่จะทำให้พวกมันนั้นมีความสุขมากที่สุด มันก็จะตอบแทนเรากลับมาอย่างล้นหลามครับ พวกมันไม่มีปัญหาการกัด แต่พวกมันมักจะยิงฟันขู่และชอบเลือกคู่ต่อสู้เฉพาะสุนัขตัวใหญ่กว่า ดังนั้นการจะพาออกไปเดินเล่นก็ควรจะใส่สายจูงดีๆครับ สอง เจแปนิส ชิน สุนัขพันธุ์นี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออยู่เคียงข้างจักรพรรดิครับ แต่พวกมันก็สามารถอยู่เคียงข้างสามัญชนได้เช่นกัน พวกมันมันจะเปล่งเสียงออกมาทางจมูกและหมุนตัวแปลกๆบ่อยๆ แถมยังชอบเต้นรำด้วยขาหลังอีกด้วย แต่พวกมันกลับไม่ค่อยเห่ามากนัก ดังนั้นพวกมันจึงเหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับคนที่อยู่อพาร์ตเมนต์ครับ พวกมันทั้งน่ารัก ตากลมโต และก็มีลักษณะนิสัยที่อาจจะทำให้คุณนั้นไม่สามารถละความสนใจจากมันได้เลยครับ สาม มอลทีส หากคุณต้องการสุนัขจงรักภักดี เจ้ามอลทีสเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุณนั้นควรมองหาครับ สุนัขพันธุ์นี้เป็นสัตว์เลี้ยงของพระนางมารี อองตัวเนต ถูกยกย่องโดยอริสโตเติล และถูกสักการะโดยชาวอียิปต์โบราณครับ พวกมันงดงามไปด้วยขนสีขาว พวกมันเริ่มถูกเพาะพันธุ์ตั้งแต่ช่วงต้นยุคโรมันครับ พวกมันต้องการแปรงขนและก็ตัดแต่งขนอยู่เสมอ มอลทีสทั้งเป็นมิตรมาก ซื่อสัตย์ แถมยังมีอายุที่ยืนยาว ดังนั้นโปรดเตรียมตัวสำหรับความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นยาวๆไว้เลยครับ สี่ ปอมเมอเรเนียน เจ้าสุนัขตัวเล็กขนฟู ปกคลุมทั้งร่าง เป็นเซเลบทั้ง ไอ จี และก็ใน YouTube มีผู้ติดตามชื่นชอบเป็นล้าน ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ครับ ไม่น่าแปลกใจเลยครับ เพราะพวกมันนั้นมีนิสัยที่น่ารัก บวกกับความเปิ่นชอบเอียงหน้าเอียงคอ ทำตัวชะงนสงสัยไปเรื่อย ยิ่งเรียกเสียงกรี๊ดกราดจากแฟนคลับได้ดีเลยครับ พวกมันค่อนข้างจะขี้ตกใจนิดหน่อย และก็เห่าเก่ง ฉะนั้นอย่าไปแกล้งมันบ่อยๆครับ ไม่งั้นเขาอาจจะเห่าไม่หยุด ห้า ยอร์คเชียร์ เทอร์เรีย พวกมันเป็นสุนัขที่ฉลาดครับ และถูกเพาะพันธุ์ขึ้นเพื่อล่าหนูโดยเฉพาะ ดังนั้นพวกมันจึงเข้ากับพื้นที่แคบได้ดี พวกมันอาจจะไม่ได้แสนดีกับเด็กตลอดเวลา แต่พวกมันค่อนข้างติดเจ้าของครับ ดังนั้นคุณไม่สามารถปล่อยมันไว้ลำพังได้นานๆ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าปล่อยพวกเขานั้นอยู่ลำพังจะดีกว่าครับ หก ปั๊ก ความเหี่ยวย่นของพวกมันนั้นช่างน่ารักน่าชัง ตาโปนกลมโต ตัวเล็กหน้าตั้ง อีกทั้งยังแสนซื่อสัตย์ ใครล่ะจะอดใจไหว ปั๊กเหมาะกับการเป็นสุนัขครอบครัวอย่างแท้จริงครับ แต่พวกมันมักจะมีเสียงออกทางจมูก ซึ่งเกิดจากการหายใจลำบากบางครั้ง พวกมันเป็นสุนัขที่เป็นมิตรสหายอย่างดี ตราบเท่าที่คุณนั้นดูแลเอาใจใส่มันอย่างดีครับ พวกมันก็อาจจะกลายเป็นคู่หูที่เยี่ยมที่สุดของคุณเลยตัวหนึ่งก็ว่าได้ครับ เจ็ด ดัชชุน พวกมันถูกเพาะพันธุ์ขึ้นเพื่อล่าตัวแบดเจอร์ครับ ดังนั้นทั้งจมูก ร่างกายผอมเพรียว และนิ้วเท้าที่ชิดติดกันนั้น จึงเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมาเพื่อล่า แล้วก็มุดเข้าไปในพื้นที่เล็กๆครับ หากแถวบ้านคุณไม่มีตัวแบดเจอร์รอบๆบ้าน จงเตรียมตัวไว้ว่าพวกมันนั้นอาจจะขุดมุดลอดพุ่มดอกไม้ของคุณก็เป็นได้ครับ หรือว่าสวนของคุณ ดัชชุนนั้นอาจจะมีนิสัยที่ก้าวร้าวเล็กน้อย ถ้าหากเรานั้นไปจุ้นจ้านกับมันมากๆ แต่หากคุณฝึกเขาได้ดีตั้งแต่เด็ก เจ้าหมาไส้กรอกตัวนี้ก็จะเป็นสุนัขขี้อ้อนที่แสนดีเลยครับ แปด ชิสุ สุนัขร่างเล็ก ชื่อใหญ่ ชื่อของมันนั้นมีความหมายว่าสุนัขสิงโต พวกมันเคยเป็นที่ชื่นชอบของราชวงศ์จีนในสมัยก่อน พวกมันได้ย่างก้าวอุ้งเท้าอันทรงเกียรติของพวกมัน ลงบนเตียงของเหล่าขุนนางและก็พระราชาเลยครับ พวกมันนั้นเป็นที่รู้จักเรื่องความน่ารักเปิ่นๆ ขนที่ผิวยาวสลวยรอบตัว ซึ่งหากคุณคิดจะเลี้ยงมันแล้วแล้วก็ แนะนำว่าคุณนั้นต้องมีเวลาใส่ใจเรื่องขนของมันมากๆครับ เก้า ทอยฟ็อกซ์ เทอร์เรีย สุนัขพันธุ์นี้บางครั้งก็ถูกเรียกว่าอเมริทอย เพราะว่ามันนั้นเป็นสายพันธุ์เก่าแก่ของสหรัฐอเมริกา เราจะเห็นมันได้บ่อยครั้งในรายการโทรทัศน์ของอเมริกาครับ พวกมันถูกเพาะพันธุ์มาให้เหมาะกับการใส่ในกระเป๋า saddle จากนั้นเวลาจะพามันไปเล่นอะไรก็ตาม ก็แค่นำมันนั้นปล่อยลงพื้น สะดวกง่ายดาย พวกมันนั้นแข็งแรงเหมือนนักกีฬาครับ สามารถเดินด้วยขาหลัง และยังชอบเล่น trick อะไรแปลกๆอีกด้วย ไม่เชื่อก็ลองพาเขานั้นออกไปเดินเล่นครับ แล้วก็คอยสังเกตท่าทางของพวกเขาครับ สิบ เวลช์ เทอร์เรีย เป็นสุนัขที่ซุกซนและก็ชอบเห่า ดังนั้นนั้นคุณควรฝึกให้มันนั้นเข้าสังคมตั้งแต่เด็กๆ หากคุณต้องการหลีกเลี่ยงความก้าวร้าว พวกมันนั้นเป็นมิตรกับคนมากๆ และด้วยใบหน้าที่เป็นเหลี่ยมๆของมัน ทำให้ดูเหมือนว่าเป็นตัวต่อเลโก้ยังไงอย่างนั้นเลยครับ พวกมันมีหนวดและก็เขาที่งดงาม ให้ลุคดูเหมือนผู้ฮิปสเตอร์ แต่พวกมันก็ยังคงติดดิน และชอบเล่นอย่างสนุกสนานโดยไม่สนใจอะไรทั้งนั้นครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ สิบ สายพันธุ์สุนัขร่างเล็กแต่ใจแม่งโคตรโต ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือว่าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้เห็น และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยครับผม เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารต่างๆและคลิปใหม่ๆในช่องเราครับสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ